ก็มันอะไรมันกินแล้วครับ
เนี่ยตั้งตรงนี้
ถอยอย่างสองทีไปเนาะ
สวัสดีครับท่านผู้ชม
พอพอตั้งตึงก็ถอย
พบกับPAKTHONGCHAI Channel นะครับวันนี้ เรามาตกปลากันที่หมายใหม่ๆกันบ้างนะครับหลังจากที่ไปตกที่หมายเดิมแล้วมันไม่ค่อยเข้า ก็เลยวันนี้ลองเปลี่ยนหมายหน่อยนะครับวันนี้เรามาตกกันที่อ่างหินตะโง่นะครับ
เมื่อวาน เมื่อวานไปวันนี้
หมายนี้ไม่เคยมีใครเอาเหยื่อรำมาตกแล้วได้ปลานะครับวันนี้ ก็มาลองกันดูนะครับไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับวันนี้ก็มากันหลายคนนะครับมาเลยเนี่ยเซียนโอครับเซียนโอเออเซียนแทนนะครับแทนไทยอ่ะแล้วก็มี
เอ๊ะ
ไหน
นี่อะไรเอาตัว
อ้าวเข้าเอาเข้าแล้วครับโอ้
ลอกออกเลย
โหตัวแรกยังเปิดคลิปไม่เสร็จเลยเข้ากันซะแล้ว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
นะ แล้วก็มายังมีเอ่อ
กระชังสวิงสวิง
หมวดชาติครับหมวดชาติอีกคนนึงนะครับมาว่าผู้กองชาติไม่ใช่หมวดชาติ <laughs> เอ้ยรถจดกันอยู่เรื่อยเลย
เป็นผู้กองแล้ว โอ้สวิงโอ้
นับไปร้อยได้ร้อยได้ร้อยปีสิบปีกันเลยก็ได้
สวิงโอ้
อ้าวตัวแรกมาแล้วครับตัวแรก
พอฟังพอฟัง
เร็วเร็วตัก เออมันปากมันอ่อนนี่นี่เราใต้เราใต้เราใต้ เออจะไปจุ่มไปกันเหรอ
มาแล้วครับตัวแรกครับหมานแล้วครับหมานแล้ว โอ้ไซส์
อ่าแกว่าแกว่า
ประมาณหกขีด
แกว่าอันนี้เหยื่ออะไรเนี่ยอ๋อเนี่ย
เทียบเลย
เอาพี่โดมา
เอา
อันนี้คันไข่คันไงนี่ เอ๋เลย
ไอ้ขนมมีรถแต่เดี๋ยวเดี๋ยวนุ่น
เอาเอาเอา
เอาไปดู โอ้โหไซส์งามครับ
ใส่งามๆเลยโอ้โหเปิดคลิปยังไม่เสร็จเลย
อืม
นะเอาไหนๆก็ไหนๆแล้วอย่าลืมติดตามกดติดตามกันด้วยนะครับ
อย่าสั่นอย่าสั่น
ไม่ชันไม่สัน โอ้โหนี่
ไปอย่าบอกพูดว่าต้องคุยเลย
อือ ของก็ดีจริงๆ
โอ้เหยื่อเหยื่อเคยตกมันก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงเหยื่อตัวบ่อย
นั่นแหละ
ใส่ตัวไหนดา
ไปไป
ขนุนปัน
ขนุนปั่น อาหารปลาดุกหน่อย
โอ้
นี่ครับ
ขนมปัง แค่นั้นแหละแล้วก็ อาหารไก่หน่อย
นี่
เชื่อมันจริงใส่ตัวนี้แล้วก็เชื่อมันต้องใส่ก็ได้
อ่ะเดี๋ยวเก็บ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 
มันเคยกินธรรมดาเลย
โอ้ยเอาลงไปไกล
บอกว่า ตัวห้าตัวเรา
นำตื้อ
ตัวเลยบ่อยๆก็
ตื้นก็ไม่เป็นไรดอก
นะเอาอ่ะ
ปลามันจะตายถ้าลึกมากมัน
อืม
ขึ้นมาไม่ได้
ไม่ผ่านหรอกข้างในว่าอยู่
ผมเห็นแล้วผมเห็นมันนั่งข้างหน้า
เออ
ไอ้โอ้ก็ไม่ซัด
ท่านไงที่รถของ
ก็ไอ้โอ้บอกแล้วว่าไก่ระวังกระเด็นนะไอ้โอ้จะพูดไปจบเลย ไก่ระวังกระเด็นนะเนี่ย
มันพอมีได้พอได้ มันมีตาลตาลซุกก็ได้อ่อย
นั่นเลย
ตัวอ่อยมันไม่หาตัวตกมันไม่ยากหรอกขอให้มันเข้ามาไงมันก็กิน
นั่น
วนไปวนมามันพดต่อมาได้ล่ำยังไง
ล่ำไปว่าอะไรครับ
ล่ำไปว่ากระเด้า
อืม
กระเด้าเขาไม่นับดอกไอ้บ้า
ไม่นับดอกไอ้โอ้ก็น่าจะกระโดดสวมสักกิ่งไม่ทันเห็นเลย
โอ้ขวงเตเลยไปเฮ้ย ไปไงได้
ตัวที่สอง กินข้าวเขาบอกว่าปลามันชอบกินตอนกินข้าว
มันลอยมาเลย
เพียนโอครับเพียนโอ
อัดอัดลอยเลยอัดลอยมาเลย
มาเอ้ย
ลอยอย่างนั้นเหรอ
เอาลอยมาเลย
มาสวิงวางเลยวางสวิงเนี่ยลากเข่าสวิงเลยนั่นละจบ
โอ้โหตัวนี้
ตัวนี้ตัวเขื่องครับ
บักกัก
อืมไป
พี่โมอีกแล้วครับ
ย้อนสายเถอะมันจะได้
เดี๋ยวไป
ปลายเบ็ดมันจะหักไปย้อนสายลง
กดอัน
โอ้ผมถือทองยาง โอ้
ครับ
นี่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 
อืม
เผื่อไม่ได้เลยนะ
เบลเฮิม อ๋อเอาแล้วครับวันนี้ กี่ตัวแล้วสามแล้วใช่ไหม
สามสาม
สี่ตัวแล้วสี่ตัวแล้ว
เอาไปใส่นั่นให้ก่อนนะ
สี่เลยเนาะนั่นอยู่ในนนตัวหนึ่ง
ตัวแล้ว
ไปโอ้โหมันกึกเลย
เออ
ใช่ได้
แทนไปเปิดอันนั้นให้รู้เดี๋ยวหลุด
เปิดกระชังเปิดกระชัง ต้องทำแต่ยังกูกูมีกูมีประสบการณ์แล้วที่จับไปเดียวๆกำลังจะใส่กระชังแม่งรุดเจอ ตัวใหญ่ด้วย
กระชังใหญ่มาขังได้กว่า
อืม
แต่ขังนั่นมันรถอ่ะ
นี่ก็ขังได้
ใช่มันไอ้มันจะโยนใส่ง่ายดูกันอย่างงี้เลยโอ้คนเดียวเลี้ยวเลยเลยพ่อเลย
อืม
ไล่มาหลายคน
เอาปากให้ถึงเออ ไปดูเอาปาก
อืม อืมทีนี้
ไปหัดไปโยกเข้ามา
โอ้ทิ้งอะไรแก
เอ้า
เนี่ยทำยังไง
เอ้าไอ้นี่
เออไว้ไอ้
ก็นั่นเลยเดี๋ยวจะเอาไว้ ปล่อยเปิดเปิดเบรกให้มันวิ่งได้สักนิดนึงเดี๋ยว เพราะว่าคันนี้สายมันบิ้ว สายมันบิ้ว เออ
เปิดรอกเปิดรอก
โอ้แล้วครับตัวที่ห้าแล้วครับผม โอ้โหเนี่ยถึงขนาดคันเล็กๆตัวก็ไม่ใช่ธรรมดา
เรื่องโอ้ยโอ้ยเอาเอาแต่
เดี๋ยวทั้งนี้นะ
ไปแต่ปิดก่อน
อ่ามันจะไปอยู่แค่เนี้ย แล้วมันเป็นสีแดงๆร่างกับลุบปุ๊บเลย
ไม่ถ่าย
ขึ้นมันขึ้นขึ้นขึ้นมา
มันจะพอปั้นก้อนได้ไหมครับว่า
นะครับ
ไอ้ลำเรือ
มันจะอยู่ไหมล่ะพี่ชาติ เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูดู
ไม่ทำไมกันเอาดินเหนียวเลยปั้นผสมกับดินเหนียว
อืม
ปั้นปั้นย้อนรอบนอกไง
นี่
ไอ้ข้างในถุงไม่มี
ผู้กองชาตินะครับอาสาเสี่ยงตายลงไปอ่อย
ไม่ใช่อาสากู้ภัยนะนี่
<laughs> น้องวนขับอยู่กลางน้ำหนู คนอะไรอ่อยเก่งจริงๆ
อืม
ยอดเลยครับ
อ่อยอ่อยปลาหรืออ่อยอะไร
ทุกอย่าง
โอ้ นี่
อ๋อยอ๋อย
เออ
นี่คือทางของเขาเลย
ทางเขาเลย
พี่บอกตรงๆ นี่มันทางของพี่ชัดๆ
แต่ก่อนมาหากิน
เออนี่สุดยอด
สันกำแพงเนี่ยประเภท อ่อยจนประเภทโอ้ เอาจนบางขลาตามไปทุนอ่อยจะของอยู่กัน
นี่ไม่ค่อยคุยเท่าไหร่
ไม่ค่อยคุยเท่าไหร่
นะครับโอ้ยหมายนี่มันน่า
โอ้ไม่มีต้องกลัวตีได้เลย
หมายนี่มันน่าเหลือเกิน
เอาไปดูผลงานในกระชังก่อนว่า
เดี๋ยวคนขึ้นข้างล่างก่อน
เดี๋ยวผลงานเอาไว้ตอนสุดท้ายไว้สรุปตอนสุดท้ายเลย
กูจะกินตอนคนลงมาเนี่ย
โอ้โห หมายสวยหมายสวยดู
หมายดีมาก หมายดีมากไอ้เหี้ย
<laughs> ครับ แนวป่าเขาภูหลวงโอ้โห
เออมันอยู่ช่วงนั้นดิพี่ชาติเราก็ลุบปุ๊บ
เนี่ยตอนเย็นๆนะครับจะมีนกยูงลงมากินน้ำอยู่
ลุบปุ๊บไหม
แถวๆ
พอดีพอดี
เออ
ชายหาดด้านฝั่งทางขวามือ
โอ้พี่ชาติถังถัง
อะไร ถังมันลอย โอเคก็พักลงไปพอดีเลยตีไปเราตีด้านหน้าพอดี
อืม ก็นั่นเดี๋ย ตีแล้วพิงพอดีน่ะ
ตีอยู่ด้านหน้า นั่นเลย ตีอยู่ด้านหน้าพอดีเลยสวยกูสวัสดีครับโดยสันดาดิ
เดี๋ยวพี่เนาะ
ช่วงสามโมง
เออ
นะครับปลาก็ยังเงียบอยู่ เพราะอาจจะเป็นเพราะว่าเมื่อสักครู่ นะครับเรามีการลงไปเอาเหยื่อไปอ่อยเพิ่มนะครับปลาอาจจะตื่นแต่ก็ไม่แน่นะครับมันอาจจะ เข้ามาในช่วง ค่ำกว่านี้หน่อย หลังจากที่ มันหายตื่นแล้วนะเพราะว่ามันก็จะได้กินอาหารก็อาจจะเข้ามาดมๆมองๆดูมากินอาหาร นะครับ อ๋ออย่างนี้ไม่แน่ครับไม่แน่ไม่แน่ อาจจะ ได้เพิ่มอีกสัก ตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวห้าตัวสิบตัวก็ไม่แน่นะครับ <laughs> เดี๋ยวมาดูกันเอา <laughs> ช่วงค่ำๆกับเสียงนก ร้องกันเกลี้ยวเลยนกเขาบ้างแต่วันนี้นกยูงยังไม่ลงมาเพราะว่า คนผ่านไปทาง ตรงจุดที่มัน ลงมา บ่อยนะครับคนผ่านไปบ่อยด้านนั้นก็เลยอาจจะทำให้มันตื่นอยู่ แต่คาดว่ามันก็คงจะลงมาเหมือนเดิมแหละครับเพราะว่ามันต้องลงมาหากินน้ำ
อ่ะ
สรุปนะครับวันนี้ก็ สี่ สี่หนังห้าหนังทั้งไอตัวที่มันตายแล้วก็ทำใส่ ถังน้ำแข็งไว้นะครับ ก็ถือว่า ประสบผลสำเร็จนะครับวันนี้
ประสบผล เท่าที่ควร
มีแต่ตัวบิ๊กๆเลย นะยังไงก็
อ่ะโอเค
ขอฝาก เอาไว้นะครับช่อง PAKTHONGCHAI Channel นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับค่ำแล้วนะพบกันใหม่
โอกาสหน้าปากกันใหม่
โอกาสหน้านะ ครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ
เอาเอาส่งทั้งที่เลยเออถังเอาขึ้นมายังถังสีไอ้ถัง เออ โอ้ตัวเด็กปุ๊บเลยเนาะสองเลยเนาะสองตัวเลยคู่กันเลยวะเนี่ย
อืม
น่าจะโดนแบ่งไปตัวหนึ่งดูทรงเนี่ย
ฉันแอนแต้น่ะ
หนักเยอะใช่ไหม
เออ